เปิดตำนานร่างจริงของวอลลักหรือผีแม่ชีใน The Nun จริง ๆ แล้วคือตัวอะไรกัน ปีศาจผีแม่ชีวอลลักแท้จริงแล้วนะครับ คือปีศาจหมายเลข 62 จากทั้งหมด 72 ตัวนะครับ ซึ่งตามตำนานนะครับว่ากันว่าวอลลักมีลักษณะเป็นเด็กชายนะครับที่มีปีกเหมือนเทวดา ที่ขี่มังกรสองหัวอยู่ ซึ่งอ้างอิงมาจากตำราปีศาจนะครับ Lesser Key of Solomon ตำราเวทนะครับที่ไม่ปรากฏชื่อผู้แต่งในช่วงคริสตศตวรรษที่ 17 และเป็นหนังสือที่แพร่หลายที่สุดในเรื่องที่เกี่ยวกับปีศาจวิทยา ซึ่งเกี่ยวกับการศึกษาปีศาจหรือความเชื่อเกี่ยวกับปีศาจนั่นแหละครับ โดยวาลักนะครับเขามียศเป็นถึงประมุขนั่นหมายความว่ามันจะมีพลังอำนาจและบริวารมากเป็นอันดับต้นๆของปีศาจทั้งหมด 72 ตัวเลยทีเดียว โดยในหนัง The Nun นะครับวอลักแปลงร่างเป็นแม่ชีเพื่อลบหลู่ความศรัทธา เนื่องจากปีศาจนะครับมีพลังอำนาจมากมาย แต่ก็ไม่สามารถทำร้ายมนุษย์ได้ จึงใช้วิธีปลุกปั่นยุยงเพื่อให้มนุษย์ทำร้ายกันเองนั่นแหละครับ แต่ถ้าวอลักมาประเทศไทย คงต้องแปลงเป็นพระแน่ๆเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ลาโลภดูทุกเรื่อง